นี่ นี่มาเมืองเพื่อนหาหอยพี่น้อง หอยหาหอยเชอรี่ เขาเกี่ยว เขาหน้าปังเกี่ยวแล้ว นี่เพิ่นมาหาหอย มันอยู่ตรงไหนหอย หอยอยู่ตรงไหนหอย ได้บ่เกี่ยม
บ่บ่บ่ มันคงแย่บ่ รุ่นนี้มันหลาย ตั้งแต่สองสามหน่วย
อยู่จังไดยาย
ดินมันคือดิน
หาหอยพะนะ
แค่นี้มันอยู่จังได๋
นี่นี่
เฮ้ย
ของง่ายจังสีมันหงวอนจับเอา
อ๋อนั่น
นั่น
เอาเห็นไหนเอา
นี่มันอยู่จังซี่ล่ะป้าข้าป้าเหงา
อืมครับหอยหอย
บ่ คือเพิ่นมีรถเด้
เนี่ย
ผู้มีรถสิที่เฮาก็หาไปจังซี่ตัว
นั่นนั่น
โอ
แล้วอีพองเนี่ยบัดนี้
้
แทงเอาบ่เอา หาหอย หาหอย
โอ้ย
งานวะ
โอ้
งานวะ
อืม
งานวะเกี่ยม
อืม
นี่ละอันนี้ลุงสั้นนี่ละ
โอ้ เอ้ย
นี่ละ
ชกดินออก
มันได้พร้อมได้กัน เสียมมาบ่เป็น
อืม
ไม่น้อยนอเนี่ย
บ่ดี
เสียมตัวคือบ่เอาเสียมมานะ
โอ้แม่นี่อ่ะเอา
โอ้ไปลูกก็ว่ามาเปิดหา
เพื่อหาก็บ่พอดอกมันบ่อยู่ไงมันจังซี่ล่ะเห็นบ่มันบ่เห็นมัน ทำบ่ทางมันบ่
โอ้ว่าสิมาเปิดเอาเลยบ้านเถอะ
เออ
เปิดบ่ได้เดี๋ยว
หมู่บ้านก็หมู่บ้านก็เปิดเอาทีนี้
นี่ ได้บ่
แม่นอยู่หมู่บ้านนี่มื้อนี้มันอยู่ไง
ว่านี่เปิดอยู่ไสเกี่ยม
บ่
นี่ก็เปิดนี่นะนี่
อืม
ได้จักโล
อืม โอ้ยก็แพ้อีแม่นี่
ได้เป็นโลเด้
นี่นี่ได้โลหนึ่งแล้วพะนะ
<laughs>
อืม
หลายเติมอยู่ละโลก็ได้ถ้ามันน้อยพี่มันก็ บ่หลาย
โอ้ย มันพี่อยู่แล้วแม่
พี่แล้วหอยซุ่ม
โอ้
หาหอย เกี่ยมได้จักหน่วยแล้ว
พี่หาหน่วย โอ้
นั่นน่ะทางเอาคือย้ายนี่
อืม
นั่นแตกวะ
อยู่ในไงของมันว่าอยู่ใน พี่พร้อมเนี่ยหอยซุ่ม
หอยพี่ผมแม่นวะ
เออ อันบ่ไอ้นึกว่าพากันมาเลยพากันมาบ่สนอกว่า
แม่นบ่น่ะ นั่นแม่นอีกเหรอ
โอ้โอ้
อืม
บ่แม่นหยังดอกกันถ้าเกิดว่าบ่ทันนี่มาอันว่าอัน ว่าจะ
อืมอืม
หาเบิ่งหัวให้ซื่อดอกเออเออแค่นี้ล่ะกัน
นี่เราหาหอย ไหนแค่อยู่ อ่านี่โลกลัวแล้วไปนี่
บ่แล้วเห็นว่าเขาลอกเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเขาว่ามันหน่อยบ่
เด้
เออ ถ้าสิได้อันจิ้มหัวออกอันนั้นนี่เนาะ
จิ้มหัวออกมันได้พอโลป่ะนี่อันนี้ขั้น
บ่แล้วบ่ได้แล้วซ้ำ
อืม
หลายเติบแล้ว
อืม
โอ้ยหลายเติบแล้วถ้าสิได้เนาะ
อืมต้องแพงจังซี่เนาะ คันถือมันก็แกะได้บ่
คันมันพอพุ่นมีเสียมมันก็ จับเอาละเสียมจับจับจับไปสิล่ะ นี่มันมีเสียมก็เลยเอามีดมา
อืม ที่จะต้องนี่ มีปัญญาเนาะ
เบิดแล้ว
มันมีน้ำขังกันแทบบ่ยาย
จัก บ่มีดอกคือว่า
ที่ลูกกระต่ายขึ้นดี
เสียมมันมาอันแกเอาอยู่นี่ว่า
ว่านได้อีกโลเจียม
โอ้ยมันก็ถึงแก่ถึงอันนี้
แกอยู่นี่พร้อมบ่
แหน่กันนี่ แก่อยู่นี่แหละ
เสียมสากคือดอกไม่ไงแหม
เออ ถุงหิวนึงละ
นั่น นั่นเนาะ
โอ้ย
หาบักหอย
ตับเป็นกัน
โลละแปดสิบบาทเดี๋ยวแล้วมั้งโลแปดสิบบาทดิ หืม แปดสิบบาทนี่เอาเห็นมีแต่หัวมันบ่
หกสิบ
หกสิบบ่
อืมนี่แต่หัว
มันก็กินอยู่เท่านั้นไม่หอย หาเราก็ใส่หาหอย
หืม เห็นเห็นอยู่หม่องห้วยก็หลายเด้ ยามมื้อแลงมันขึ้น
โอ้ซอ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 
ห้วยวังหน้าพองี้อั่น
ไม่ได้กินหรอกโอ้แนว
เอาสุเตียจะได้จังได๋ซั่น
คอยหาเอาเปิดหาเอาน้ำตอบไอ้นี่เสียงนั่น
มันเฮ็ดผู้อยู่ผู้อยู่บ่
แหงนก็คุณกิน
มื้อนี้คือยังสิบ่มีมันสิหนีไปไส เอาเปิดมันอีกนะเจียม
เห็นแมนยากครับนี่
ไปเด้อถือโทรถือโทรศัพท์เด้อพ่อเลยเด้อ มันมีราคาเด้อครับเด้อ บ่ได้อยู่บ้านเด้อ
ไม่ต้องไปนี่ยากไง
หืม
มัน แนมเห็นเลยเด้
พ่อบอกนี่ พ่อบอกกูแม่นบ่นี่
เด้
อยู่มือเจ้าแม่นบ่
บ่
นอนอยู่กูบ่แม่นบ่
นี่ก็เป็นเห็นเป็นหน่วยเอ้ยเห็นเป็นหน่วยเห็นเป็นนี่ของมันเลยนี่
ถัดเปิดอ่ะ
อืม ไม่ต้องไปเบิ่งยากจังซี่นะเออมันสิคุณดูของมันเองเลยอ่ะ
อืมอืม
มันกำลังสิชนว่าง่ายเลย
ต้องหาโอ้ยมันนี่มันมันแห้งแล้วต้องหาหม่องน้ำบ่แห้งบ่แม่นบ่น้ำพอจุนี่แหม
อืม บ่ได้เกี่ยวกัน
ที่บ่เกี่ยวกันวะ
เออ แล้วถ้ามันมองมันมีมองมันบ่มีนี่สินะ
อืม ว่า
ความหมาย
หม่องนี้เป็นคลองน้ำน่ะมีได้เกี่ยม
แล้วแต่ แล้วแต่มันนั่น
เนี่ย
นี่นะ แต่มันอยู่หรือไม่อยู่
หาบักหอย
ที่เหลือ
เห็นไหมเฮ้
บ่ไปเห็นหรอกอยู่ จังว่า เอาบ้านนี่มัน จังว่าแปลกใจอยู่ว่ามือมันบ่เห็นนี่
เมื่อวานก็ยังมีหลายว่าติแต่เมื่อนี้บัดนี้สิมาเอาอีกว่าติเมื่อวานเอาของไหน
อืม นี่นี่หนึ่งสองสามนี่มา
นี่ของนี่เพิ่นเปิดได้เก็บนี่
เปิดแล้ว
นี่ นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม
หนึ่งแล้ว
เฮ็ดคูรูกิ
อืม
เฮ็ดคูรูกิรีอยู่บ่ติ
อืม นี่
ยามมื้อนี้ยาม
บ่ก็เลยบ่มีอยากเลยว่าสิออกมาเล่นจังซี่
อืม
ต้นไม้ เลยว่าสิออกมาเปิดหาเบิ่งจังซี่
ห้ามพอดิ
อืมเห็นบ่ เวลามันดี
เออแม่นดีนี่
อืม
เฮ้ย
อืม
สี่มั้งโอ้นี่นั่น
อืม
แม่นดีอ่ะอืม
เห็นบ่ นี่ที่มันเป็นหน่วยเป็นวักของมันเลยล่ะ บ่ต้องไปอันนี้ยากไง
คันคันมันอันนี้เนาะ
เออมันสิเขาอันนี้ซื่อ เขาอันนี้ซื่อ เราหาละมองมัน
วิธี
ได้หดหาสามหน่วยสี่หน่วยยังว่าอยู่
อืม
บ่มีก็บ่มีแม่นจังซี่
อืมอืม
บ่มีก็จังมี
อืมอืม
มันพูดยาก
มันบอกยาก
อืม
หาพอคือได้
แม่น
โลละแปดสิบหกสิบแปดสิบก็ใครอยู่ดีเนาะ
อืม
มือหนึ่งมือหนึ่งได้จักโลขันหาคัก
โอ้ยแต่ว่ามันเครื่องเกือบแกล้งยังมาอยู่สี่โลกว่า
สี่โลอันเฮ็ดแล้วบ่
แม่นเขาบอก
สี่โลกว่าสองร้อยกว่าพุ่นตัวนี่
กู สองร้อยก็สิไปยังผู้เขาหาน้ำกันผู้เขาได้เก็บคุณ
เห็นบ่ ที่
ไปคิดเบิ่งที่ล่ะ
เจ้าได้สี่เขาได้เจ็ด
เออ มันถามแล้วก็ว่า
หาใส่หาใส่มื้อนั้น
ฮะ
หาใส่มื้อนั้น
ไปนี่หานี่ล่ะมันขึ้น
หานี่มื้อคืนหาเนี่ย
บ่หา ไอ้นี่ ผมเงือกคักยังว่าอยู่โอ้ยสนุก
มันมื้อนี้ว่าท่านใดซ้ำ
มาหาน้ำกันยังไงจัง
ได้หลายกว่าเฮา
อืมนี่เห็นบ่นี่ อืม อืม นั่น
โอ้นี่คือหยังเลยนี่
เนื้อนั่นแหละ
อืม
มันก็อยู่สิ
อืมนี่หอยอยู่
แล้วจริงมันอาจจะมีหนึ่งหรือมีสองเลย มันก็มีมากเดียวทนๆเลย
มันอยู่เป็นหมู่กัน
เออถามจริงมันอาจจะมีหนึ่งมีสองไป เนี่ยมันก็มาอยู่ที่นี่อันเดียวครับเนี่ย น้ำบ่มีก็บ่มี ปวดพ่อปวดแม่แล้วครับพี่
<laughs>
ก็เงียบอยู่ นี่เราก็จะได้ตั้งใจสิมาหาแท้ๆ
ใช่เนี่ยแต่หันเห็นมันเนาะ
เออ มาหาแบบบ่นั่นก็คือยัง บ่พอข้าวก็เห็นบ่พอข้าวก็เห็นเปิด
นี่แกหอยนึงนี่นี่นี่เยี่ยมเยี่ยม
ใช่ล่ะ เอออันนี้บ่ท่านเข้าไงกำลังสิเข้า
นี่เอาเอาเยี่ยม
มามามา
หาซอยหาซอย
นั่นล่ะ
นี่แล้วนี่แล้วพอคือกันนะ
เอ อ พ่อมีหลายก็ อย่างนี้ก็ หลายไป
เห็นปะ
เดี๋ยวมันเห็นอีกด้วยนี่ นี่นะมันน่ะสิมีหมูมีอย่างไร ผู้เดียวโดดๆ นี่
เฮ้
นี่ผู้เดียวโดดๆนี่
นี่ก็อีกแล้วนี่
มันน่าสิมีหมูมีหยังไปอยู่สิ
นี่นี่ นี่ นี่หอย เกี่ยวเด้น
เม็ดดี
เกี่ยวเด้นน่ะเอาน่านี่ได้แล้วไป
น่าสิมีหมูไหม
พูดได้หลายโดดดิล่ะ
ตามจริง โอ้ยถ้าเห็นหนึ่งหาเชือกกับมีสองมีสามเลย อันนี้มันละเห็นทีละหน่วยเลยนี่ มันบ่ตุ่มบ่ห้อมกัน
<laughs> นั่นดินั่นดินั่นนะ
บ่
นั่นปะ
บ่
ว่าแม่นเปียกกัน เอาอันนกป่าห้างกินกับว่าเบิดเนาะ
โอ้ยอยู่ในป่าเขามันกินบ่ได้แล้ว
เอาไปเป็นบวกได้อยู่
ในป่าเขา
มันบ่กล้าลง
มันก็ลบก็ตายว่าคือกัน
มันก็ลีนกคือกันเนี่ยเนาะ
อือ แต่คนกวนทำไหนทำมือยังบ่ขึ้น
มันก็ มันย่านคือกันนะ
ทั้งมุง มันกวนสิทั้งงุ้มพร้อม
อืม ยังมันออกย้ำขึ้นนะแม่นบ่ย้ำขึ้น
บ่
หอยเชอรี่
อือ
เออว่าว่าแต่สิย้ำมันขึ้น
บ่ได้เข้าโอ้ยบ่ได้ออกได้พวกพวกนี้ เออพวกเขาง่ายแล้วคือรอแต่ฝนมาซั่นเด้
มันบ่แม่นคือหมูอยู่ในน้ำบัดนี้
เออ กินยากแท้เด้
หาบักหอย
อ
นี่นี่นี่เกี้ยมเกี้ยมนี่รถเหยียบมันแตกนี่
เดี๋ยวเขาไง
รถเหยียบ เอาไหมเอาได้ปะนี่ มันเน่าแล้ว
อืม
บ้าบ่
ใช่
เอาไหม
เดี๋ยวมันกัน
รถเหยียบมัน
นั่นน่ะอีแม่บักจักตั้งอยู่หั่นละเมื่อคืนน่ะเอ้ยเมื่อวานน่ะ
เน่าไป บ่ทันเน่า
ตัวนี้คัก
เป็น
มันมาข้าวโย โอ้ได้หลายแซ่บได้หลายกลัวเขาอยู่เงี้ยเตือน
เขามาแวดบ่หา
บ่ก็นี่ล่ะ
บ่ยามคืนแหม
บ่ยามขึ้นมาหาเด้ ยามขึ้นก็ลงใต้น้ำน้ำพุ่นแหละ
อืม
ต้องว่าแปลกใจอยู่ว่า นี่หยุดหยุดก็คักหยุดนี่
อืม
หยุดแบบบ่มีของ
หาหอยเชอรี่นี่หยังอยู่นี่
นี่ โยนแล้ว เล่นขาเจ้าของเขาตัวบ้าง
อืม เอาไปขายเสเกียม
นี่คนบ้านสว่าง
เขามารับเสือ
อืม มันนะมันหนี
มันหนีเห็นแตะมอง
อืม
มันเป็นคนเอาบ่เนาะ
จัก คิดไปกันแล้ว เป็นยังไงเลย นี่
เป็นหาหอยเชอรี่อ่ะ
เป็นอยู่ เนื้อ
<laughs>
ตายตายพอดีแม่เอ้ยแนวนี่ เฮ็ดครับโอ้ย เดี๋ยวผมมาพีเห็นตัวตอนนี้ไง
อืม
สิเป็นลม ที่บ้านมวยทำกับปั่นให้แม่ให้นี่
เอาหอย อืมอืมอืม
อันนี้เขาเตือนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่มาหาน้ำบวก เดี๋ยวเปิดไปคุ้มคุ้มพี่มันต้องอยู่คุ้มไหมเนาะ เดี๋ยวให้โคตรเอา โอ้มองนี่หลายมองนี่พ่อใหญ่แม่มึงเนี่ย
ก็เอาก็เอาเขาเอาแล้ว
มีแต่มอง
จักจักของเราเอามื้อเช้า
มอง
หน่อยเขามาเอาแล้ว
ห้อยเอาหอยเชอรี่
เฮียเขาเฮียแน่เนาะ
อืมปุ่นมีแต่มอง
หลายเขา
เดี๋ยวจังไงเนาะรถมันบ่ได้ทุกเม็ดเด้อ
เออทำใจ
โอ้ยแต่เฮาเกี่ยวก็หลุดดอกเกี่ยวกับเหียดอกมือดอก
งานอยู่ อยู่ในนี่ล่ะเฮาเหยียบเนาะ
อืม โอ้อยู่พี่เห็นเป็นหมู่อ่ะเกี่ยมห้อยห้อยห้อยเพิ่นเอาเป็นหมู่เป็นหมู่กัน
เฮ้ยเราเอา
เปี้ย
เยี่ยมเหมือนเราเอา
พี่ โอ้ยเห็นแต่หมอง
มันก็มองเขาบ่
มันก็ย่างก็เห็นรถเลยเนาะ
อืม
ต่อเพียงห่างสิ หาบอกหอยเชอรี่ อยู่ป่าเขานี่กันเกี่ยวก็สิได้เนาะแม่นบ่
เด้อมันน้องหอย
มันไปอยู่ในนี่ได้บัดนี้
น้องนี่น้องหอย
รถเขาสิมาเกี่ยวให้บ่มื้อนี้
จักแล้วคันเขามาเกี่ยวแล้วมาเก็บแล้วเกี่ยมเอ้ยนี่ให้นี่
นี่ให้นี่
จอบที่ดี
มันเป็นอ่าวหนอง ให้รถมาเกี่ยว
หอยสามคนไหมนี่
ได้แค่ <laughs> หอยเชอรี่ มันก็อยู่หม้องนี้กันหาดีๆก็สิได้แม่นบ่
ได้
มันหก
แข็งแรงคันดีข่อยบ่แข็งแรง
หาหอยเชอรี่ อ่ะสวัสดีชมเด้อ
ข่อยสิมาย่างมานั่งอยู่คนหลาย
สวัสดีครับ